สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เบรนท์ฟอร์ดส่งสัญญาณชัดเตรียมใจเสียแบรนด์นิมิโมแล้วนะครับ ปีศาจแดงใกล้สมหวัง สัญญาณไฟเขียวนะครับเบรนท์ฟอร์ดเดินเครื่องหาตัวแทนแบรนด์มิมิโมเปิดทางให้กับแมนยูปิดเดี่ยว หรือแค่ค่าตัวที่ต้องจ่ายนะฮะกูรูดังคอนเฟิร์มเดอะบีสเตรียมพร้อมแล้วที่จะเสียสตาร์ดังจับตาก็เสนอครั้งที่สามจากปีศาจแดงที่อาจชี้ชะตาอนาคตแนวรุกแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด ความหวังของแฟนบอลปีศาจแดงนะครับจะได้เห็นไบรอันเอมิโมสวมเสื้อแมนยูใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะนะครับและมีรายงานข่าวล่าสุดมาว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับได้เริ่มเคลื่อนไหวหาตัวแทนตัวแทนแนวรุกทีมชาติแคเมรูนแล้วซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าพวกเขากำลังเตรียมใจสำหรับการย้ายทีมครั้งสำคัญนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังได้ออกมายืนยันผ่านแพลตฟอร์ม X Twitter ว่าเบรนท์ฟอร์ดได้ล็อกเป้าไปที่โอมารินฮัตชินสันปีกดาวรุ่งของอิปสวิชทาวน์ในฐานะตัวแทนโดยตรงของเอ็มบีโม เบรนท์ฟอร์ดแสดงความสนใจในตัวโอมารินฮัตชินสันเพื่อเป็นตัวแทนที่เป็นไปได้ของไบรอันเอ็มบีโมในกรณีที่ย้ายออกไปโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการอยู่โรมาโน่ระบุ การเคลื่อนไหวนี้เปรียบเสมือนไฟเขียวที่ส่งตรงไปยังโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าเดี๋ยวนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงเหลือเพียงอุปสรรคเดียวที่ต้องข้ามผ่านนั่นคือค่าตัว บทสรุปที่โต๊ะเจรจาก็เสนอครั้งที่สามคือคำตอบสถานการณ์ล่าสุดของการเจรจายังคงตึงเครียดแมนยูยื่นข้อเสนอไปแล้วสองครั้งโดยล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีก เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แต่ยังไม่เป็นที่พอใจของเบรนท์ฟอร์ดที่ปักป้ายขายราคาไว้สูงถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ แหล่งข่าวระบุนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับความล่าช้าแต่ยังไม่มีสัญญาณว่าดีลจะล่มลงแต่อย่างใดและคาดว่าปีศาจแดงกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สามในเร็วๆนี้ซึ่งอาจเป็นข้อเสนอที่ตัดสินทุกอย่าง แนวรุกสามประสานใหม่ของแมนยูหากดีลนี้ลุล่วงนะครับเอมิโมจะไม่ได้ไปเพียงแค่นักเตะใหม่แต่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนการทำทีมของลูเบน อมริมกุนซือแมนยูโดยมีแผนที่จะให้เขายืนคู่กับมาตูกุนยาในบทบาทดับเบิลหมายเลขสิบเพื่อสร้างเกมรุกอยู่ข้างหลังก่อนหน้าตัวเป้าคนใหม่ภายใต้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่กำลังจะมาถึง พูดง่ายๆคือแมนยูกำลังยกเครื่องแผงเกมรุกใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะโดยมีเอมิโมและมาตูกุนยาเป็นศูนย์กลางขณะที่เงื่อนไขส่วนตัวระหว่างนักเตะกับสโมสรนั้นไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้นไปแล้วระหว่างแมนยูกับเอมิโมตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่การยื่นข้อเสนอครั้งที่สามของแมนยูซึ่งหากพวกเขาพร้อมทุ่มเงินตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการดีลที่น่าตื่นเต้นนี้ก็จะปิดฉากลงทันทีและนั่นจะส่งผลให้เป็นโดมิโนให้โอเรนมาร์ตินสันได้ย้ายสู่พรีเมียร์ลีกสู่เบรนท์ฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ภาพประวัติศาสตร์รูเบน อโมริมนำทัพปีศาจแดงบุกแอนฟิลด์วางพวงหรีดไว้อาลัยโชต้า สลายเส้นขีดแดงเดือด วงการฟุตบอลได้เห็นภาพสุดซึ้งนะครับและไม่คาดคิดว่าเมื่อรูเบน อโมริมกุนซือแมนยูได้นำทัพสองดาวเตะโปรตุเกสบรูโน่ ฟาร์นันด์สและดิโก้ ดาโลเดินทางข้ามรั้วคู่อริสู่สนามแอนฟิลด์เพื่อร่วมวางพวงหรีดไว้อาลัยต่อโศกนาฏกรรมของดิโก้โจต้าและอังราซิวาสองพี่น้องที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับ ท่ามกลางความเศร้าโศกจากการสูญเสียสองพี่น้องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์การกระทำของทัพปีศาจแดงในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและสปิริตที่ยิ่งใหญ่เหนือความเป็นคู่แข่งโดยทั้งสามเดินทางไปวางดอกไม้ณอนุสรณ์หน้าสนามแอนฟิลด์พร้อมกับความสุดไว้อาลัยบนพวงหรีดว่าหลับให้สบายนะดีโก้และอังราด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากทุกคนที่แมนเชสเตอร์ ความผูกพันนี้ลึกซึ้งกว่าแค่สโมสรนะครับเมื่อบรูโน่และดาโลคือเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสของโชต้าที่เพิ่งเฉลิมฉลองแชมป์เนชั่นลีกร่วมกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าโศกนาฏกรรมการสูญเสียเพื่อนร่วมรบจึงเป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างยิ่ง นี่คือความสวยงามของโลกฟุตบอลนะครับส่วนบรูโน่ ฟาร์นันด์สและดิโอโก ดาโลและรูเบน อโมริมนั้นเป็นคนโปรตุเกสเหมือนกับโจต้านะครับเคยร่วมงานกันมาแล้วก็ เมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับอยู่ติดกันเลยนะฮะก็ เลยข้ามฟากมาไว้อาลัยต่อโชต้าที่สนามแอนฟิลด์นะครับก็เป็นภาพแห่งความสวยงามอีก หนึ่งเรื่องนะครับที่ไม่ได้มีศึกคำว่าแดงเดือดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่เป็นมิตรภาพแบบสุดๆนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ สะเทือนโอลด์แทรฟฟอร์ดตวนเซเบ้อดีตลูกหม้อยื่นฟ้องแมนยูกล่าวหาประมาทเลินเล่อทางการแพทย์ทำอนาคตพังฟ้องสโมสรเก่า อักเซลตวนเซเบ้นะครับอดีตกองหลังอนาคตไกลยื่นฟ้องแมนยูต่อศาลสูงในข้อหาประมาทเลินเล่อทางคลินิก วงการฟุตบอลต้องสั่นสะเทือนเมื่ออักเซลตวนเซเบ้อดีตปากหลังดาวรุ่งที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนยูได้ตัดสินใจยื่นเรื่องฟ้องร้องทางกฎหมายต่อสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่แปดขวบในข้อกล่าวหาที่รุนแรงว่าประมาทเลินเล่อทางการแพทย์ คำร้องเรียนทางกฎหมายนี้ถูกยื่นต่อศาลสูงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยพุ่งเป้าไปที่การจัดการอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในหรือหลังเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆในสัญญาของเขากับทัพปีศาจแดงเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นจุดแตกหักครั้งสำคัญของนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นอนาคตแนวรับของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ตวนเซเบ้ต้องเผชิญกับฝันร้ายจากอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนมาตลอดอาชีพแม้จะได้โอกาสประเดิมสนามอย่างสวยหรูในปี สองพันสิบเจ็ด แต่อาการบาดเจ็บก็จำกัดโอกาสของเขาทำให้ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ไปเพียงแค่ สามสิบเจ็ด นัดเท่านั้นและถูกส่งไปเล่นให้กับทีมอื่นยืมตัวไปถึง ห้า ครั้งทั้งกับวิลล่า สโต๊กซิตี้และนาโปลีก่อนจะย้ายไปอิปสวิชและล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญากับเบอร์ลี่แบบไร้ค่าตัว เรื่องที่น่าเจ็บปวดสำหรับแฟนบอลคือตวนเซเบ้เคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในยุคของโอเลกุนนาร์ โซชาซึ่งตอกย้ำถึงศักยภาพความเป็นผู้นำและความผูกพันที่เขามีต่อสโมสรหลังเคยเป็นกัปตันทีมมาแล้วในทุกระดับเยาวชนล่าสุดนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวจาก The Guardian ติดต่อไปยังสโมสรแมนยูก็ได้รับคำตอบเพียงว่าปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้นะฮะ มันก็โพดมาอันฟ้องสโมสรเก่าบอกอันเฮ็ดให้เจ็บว่าซั่นมันก็มีนะบ่แนวนี้พี่น้องเอ้ยเนรคุณคัก ผีแดงเดินเครื่องโหดจอปิดดีลเอ็นบิโมหกสิบห้าล้านปอนด์ล็อกเป้าต่อเนื่องคว้าริชาร์ดลีออสเสริมแกร่งแดนกลาง แมนยูเตรียมสร้างความสั่นสะเทือนในตลาดนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายนะครับด้วยการเดินหน้าดับเบิลดีลครั้งสำคัญและมีรายงานมาว่าการเจรจาคว้าตัวแบรนด์เนมิโมใกล้ได้บทสรุปเต็มที่และพร้อมเบนเข็มสู่เป้าหมายต่อไปในทันทีนั่นก็คือริชาร์ดลีออสกองกลางทีมชาติโคลัมเบียเพื่อยกเครื่องแผงมิดฟิลด์ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ปฏิบัติการแรกนะครับปิดฉากมหากาพย์เอมิโมก่อน แหล่งข่าวในวงในนะครับยืนยันว่าปีศาจแดงกำลังจะสมหวังในการคว้าตัวเบรนเอมิโมแนวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดหลังยืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์โมเมนหลายสัปดาห์หรอกหลายเดือนและบักหามเงยแม้ข้อเสนอสองครั้งก่อนหน้านี้จะถูกปฏิเสธแต่คาดว่าข้อเสนอล่าสุดที่ขยับเข้าใกล้ตัวเลขหกสิบห้าล้านปอนด์ประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทที่เดบิตต้องการจะทำให้ดีลนี้ลุล่วงในอีกไม่ช้า การมาของเอมิโมมีเป้าหมายเพื่อเข้ามาประสานงานในแนวรุกร่วมกับมาตุกุนยาที่ทีมเพิ่งทุ่มเงินคว้าตัวมาก่อนอันนี้ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าโรเบน อโมริมต้องการสร้างมิติใหม่ในเกมรุกของทีม เป้าหมายต่อไปนะครับริชาร์ดลีออสมิดฟิลด์พลังงานสูงทันทีที่ภารกิจของเอมิโมเสร็จสิ้นลงแมนยูจะไม่ปล่อยให้แฟนบอลต้องรอนานโดยพร้อมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อเจรจาคว้าตัวริชาร์ดลีออสกองกลางตัวเก่งของพาเมรัสในลีกบราซิล เตรียมยื่นข้อเสนอปีศาจแดงเตรียมข้อเสนอแรกมูลค่ายี่สิบหกล้านปอนด์นะครับราคาที่พาเมรัสต้องการสโมสรดังของบราซิลก็ตั้งราคาไว้ที่สามสิบล้านปอนด์ ช่องว่างที่ต้องเจรจาส่วนต่างเป็นแค่สี่ล้านปอนด์แต่ไม่เชื่อว่าการเจรจาจะไม่ยืดเยื้อนะครับ สไตล์ของริชาร์ดลีออสคือสิ่งที่ปีศาจแดงโหยหาก็เป็นมิดฟิลด์สารประโยชน์เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับเบอร์หกและมิดฟิลด์เชื่อมเกมหรือกองกลางเบอร์แปดมีจุดเด่นที่การพาบอลทะลุทะลวงแนวรับขึ้นไปข้างหน้าการเข้าปะทะที่ดุดันและมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลซึ่งจะเข้ามาแก้ปัญหาในแดนกลางของทีมได้โดยตรง เบื้องหลังการยกเครื่องแดนกลางและแผนระดมทุนการขยับตัวครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นจากสองปัจจัยหลักนะครับ นั่นก็คือการอำลาทีมของคริสเตียน อีริคเซนที่จะหมดสัญญาและความไม่แน่นอนของฟอร์มมานูเอล อูกาเตที่ยังไม่สามารถตอบโจทย์ในฐานะทายาทของคาซิมิโร่อย่างเต็มที่ เพื่อเปิดทางและระดมทุนสำหรับแข้งใหม่เหล่านี้แมนยูมีแผนโลกครั้งใหญ่โดยพร้อมรับฟังข้อเสนอสำหรับผู้เล่นอย่างแรดฟอร์ด ซานโช อันโตนีรวมถึงการ์นาโชที่มีข่าวได้รับแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมสำหรับฤดูกาลหน้านะฮะ กะปิดยูเอ็มมีโมก่อนเด้อแล้วจังไปเอาเป็นทีละคนซะกูละเมื่อยรุ่นล่ะ ด่วนช็อกตลาดซื้อขายมูรินโญ่ทุ่ม สามสิบห้า ล้านปอนด์จ้องกระชากตัวแรชฟอร์ดผลลงละครแห่งความฝัน เกิดกระแสข่าวสะเทือนวงการลูกหนังนะครับเมื่อโซเช่มูรินโญ่กุนซือจอมเทคนิคของเฟเนบาเช่เตรียมสร้างดีลสุดช็อกด้วยการยื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ราว สี่สิบ ล้านยูโรให้กับแมนยูพิจารณาเพื่อหวังกระชากตัวมาคัส แรชฟอร์ดดาวยิงสัญลักษณ์ของทีมไปร่วมทัพในลีกตุรกี เดอะสเปียร์ชื่อวันเอาจริงแหล่งข่าววงในระบุว่ามูรินโญ่ต้องการตัวแรชฟอร์ดอย่างจริงจังโดยเชื่อมั่นว่าดาวยิงทีมชาติอังกฤษจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการพาทีมลุยสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเตรียมส่งทีมงานเจรจาบินโดยตรงมายังอังกฤษภายในสุดสัปดาห์นี้เพื่อปิดดีลให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ปีศาจแดงยุคใหม่ล้างบางแมนยูภายใต้การคุมทีมของโรเบนอมริมกำลังอยู่ในช่วงปฏิวัติทีมครั้งใหญ่อมริมได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการผู้เล่นที่เข้ากับระบบเพรสซิ่งสูงของเขาเท่านั้นทำให้อนาคตของสตาร์ดังหลายคนรวมถึงแรชฟอร์ดอยู่บนความไม่แน่นอน แรชฟอร์ดบนทางแยกสำหรับดาวยิงในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของอาชีพหลังเผชิญฟอร์มที่ยากลำบากกับทีมแมนยูการได้มาร่วมงานกับอดีตเจ้านายเก่าอย่างมูรินโญ่พร้อมการันตีตำแหน่งตัวจริงและการลงเล่นในเวทียุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจเป็นข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธ สถานการณ์ล่าสุดนะครับขณะที่ความฝันของแรชฟอร์ดในการย้ายไปบาร์ซ่ายังคงเลือนลางเนื่องจากทีมดังแห่งแคว้นกาตาลันมีเป้าหมายอื่นและเงินไม่พอทำให้เฟเนบาเช่กลายเป็นตัวเต็งหนึ่งในทันที สถานการณ์ล่าสุดบอลได้ถูกส่งไปอยู่ในสนามของแมนยูแล้วว่าจะตัดสินใจอนาคตหนึ่งในไอคอนสโมสรอย่างไรท่ามกลางยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นดีลสายฟ้าแลบระหว่างศิษย์กับอาจารย์คู่นี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่แฟนบอลต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบนะฮะ สเปนเท่านั้นอันโตนี่ปักหมุดย้ายทีมเบติสเดินเครื่องถกแมนยูโค้งสุดท้ายแล้วสถานการณ์ของอันโตนี่ปีชาบราซิลกับแมนยูร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อมีรายงานด่วนจีจากรูดี้กาเลติผู้สื่อข่าวสายตลาดการนักเตะชื่อดังว่าเรอัลเบติสสโมสรแกร่งจากลาลิกาสเปนเตรียมเปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะฮะครั้งที่ห้าที่หกแล้วกับทัพปีศาจแดงภายในสัปดาห์นี้เพื่อตัดสินอนาคตของดาวเตะรายนี้ ประเด็นสำคัญของดีลนี้อยู่ที่จุดยืนแน่วแน่ของนักเตะนะครับโดยกาเลติระบุชัดเจนว่าอันโตนี่ได้แจ้งความจำนงว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งในสเปนเท่านั้นทำให้เรอัลเบติสกลายเป็นตัวเต็งและพร้อมเดินหน้าเต็มกำลัง มีรายงานว่าข้อเสนอฉบับปรับปรุงใหม่ที่เบติสจะยื่นให้แมนยูพิจารณานั้นคือสัญญายืมตัวพร้อมแนบออปชั่นในการซื้อขาดในอนาคตซึ่งเป็นทางออกที่น่าสนใจสำหรับทุกฝ่ายต้องจับตาดูการเจรจาครั้งสำคัญนี้จะลงเอยอย่างไรแมนยูจะยอมปล่อยปีกเจ้าปัญหาออกจากทีมหรือไม่แบบยืมตัวหลังจากที่จะยอมขายขาดเท่านั้นและอันโตนี่จะได้สวมเสื้อสีเขียวขาวสมใจอยากหรือเปล่าแฟนบอลห้ามกระพริบตา สะเทือนวงการปีศาจแดงคิดกันใหญ่เสนอดีลสลับขั้วการ์นาโชโรดิโก้พ่วงเงินสดปิดจ็อบ win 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 ทุกฝ่าย วงในสภาพนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเขย่าตลาดกิจการนักเตะครั้งประวัติศาสตร์ด้วยการยื่นข้อเสนอสุดช็อกกับเรอัลมาดริดพิจารณาแลกเปลี่ยนตัวอเลฮันโด การ์นาโชปีกดาวรุ่นเลือดฟ้าขาวกับโรดิโก้แนวรุกทีมชาติบราซิลพร้อมแนบเงินสดก้อนโตอีก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ ดีลที่อาจกลายเป็นเมกะดีลที่ตอบโจทย์และเป็นประโยชน์สูงสุดของทุกฝ่ายนะครับ นี่คือสถานการณ์ที่น่าจับตามองที่สุดในชั่วโมงนี้เลยนะฮะเมื่อมีรายงานหนาหูว่าปีศาจแดงกำลังพิจารณาอย่างจริงจังถึงความเป็นไปได้ในการสร้างดีลแห่งทศวรรษครั้งนี้โดยมองว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะได้ตัวจบสกอร์คุณภาพสูงอย่างโรดิโก้เข้ามาเสริมความคมในแนวรุกที่กำลังเป็นปัญหา ประเด็นสำคัญที่ทำให้ดีลนี้น่าตื่นเต้นความฝันของการ์นาโชไม่ใช่ความลับ ที่อเลฮันโด การ์นาโชมีความฝันสูงสุดที่จะได้เดินตามรอยเท้าไอดอลของเขาอย่างคริสเตียโนโรนัลโด และได้สวมเสื้อสีขาวของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดการย้ายทีมครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการเติมเต็มความฝันและการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในเส้นทางการค้าแข่งของเขา โอกาสใหม่ของโรดิโก ในทางกลับกันการมาถึงของซูเปอร์สตาร์รายใหม่ในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลอาจทำให้โอกาสลงสนามของโรดิโกลดน้อยลงการย้ายไปยังโรงละครแห่งความฝันซึ่งเขาจะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงและเป็นศูนย์กลางในเกมรุกของทีมถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อย ผลประโยชน์ลงตัวของทั้งสองสโมสร แมนยูจะได้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในเวทีระดับสูงสุดมีดีกรีและพิสูจน์ตัวเองมาแล้วเข้ามาแก้ปัญหาในแนวรุกได้ในทันทีส่วนเรอัลมาดริดจะได้ดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลซึ่งมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังหลักในอนาคตพร้อมรับเงินสดอีกก้อนใหญ่เพื่อนำไปหมุนเวียนเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆแม้ปัจจุบันเรื่องราวทั้งหมดจะยังเป็นคงเพียงแค่กระแสข่าวลือที่ต้องรอการยืนยันแต่ด้วยผลประโยชน์ที่ลงตัวของทุกฝ่ายทำให้ดีลสลับขั้วสุดช็อกนี้มีความเป็นไปได้สูงและน่าติดตามอย่างยิ่งตลาดกระแสตั้งแต่รอบนี้อาจมีเรื่องให้ต้องเซอร์ไพรส์กันจนถึงวันสุดท้ายของตลาดแน่นอนนะฮะโอ้ มันเป็นแต่เอาอยู่บ่ละครับพี่น้องมันสิคุ้มอยู่บ่ละครับ อันแลกแล้วก็ยังมาเติมเงินอีก อันสามสิบถึงสี่สิบล้านว่าซั่นโอ้ยคือสิเอาคักแท้เนาะพี่น้องมันคืออยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง อย่างเป็นทางการครับดาร์เรนเฟชเชอร์คุมทีมแมนยู ยู สิบแปด เริ่มงานทันทีช่วงปรีซีซั่น โค้ชผี ยู สิบแปด ปี ดาร์เรนเฟเชอร์นะครับอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุมทีมรุ่น ยู สิบแปด ปีอย่างเป็นทางการโดยเริ่มงานทันทีปรีซีซั่นที่เยอรมนีพร้อมบทบาทใหม่ในสายพัฒนาเยาวชนของสโมสรนะครับ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ในวัย สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งหวนคืนสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังเคยค้าแข่งกับปีศาจแดงมานานกว่า ยี่สิบ ปีและลงสนามมากกว่า สามร้อยสี่สิบ นัดพร้อมคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มากมายอาทิพรีเมียร์ลีกห้าสมัย เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเวอร์ชันเก่า การรับตำแหน่งครั้งนี้เป็นการยกระดับบทบาทของดาร์เรนเฟเชอร์นะครับในสายงานพัฒนาเยาวชนโดยเขาได้เริ่มต้นภารกิจในแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นของ ยู สิบแปด ปีที่สำนักงานใหญ่ของ Adidas ในเมืองเฮโซเกนาราวประเทศเยอรมันรวมถึงการคุมทีมในนัดอุ่นเครื่องกับ Queen's Park Rangers ที่สนามแอคคลินตันนะครับ ก็ต้องบอกว่าขนาด ยู สิบแปด ปีเขายังมีการทัวร์ปรีซีซั่นเลยนะฮะโคตรโหดเลยนะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับได้ตำนานสโมสรมาพัฒนาระบบเยาวชนนะฮะนี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ